ทำไม อ้ายทำไมชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
นี่ใช่ไหมคะคุณคะนี่ใช่ไหมคะนี่คือน้อง นี่คือน้องที่คุณแจ้งใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องใจเย็นๆ เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเฮ้ยนี่มันลึกนะเว้ยเป็นอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อน
ฉันเหนื่อยกับชีวิต
ทำไม
ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง
จะโอ้ สงบสติก่อน ใจเย็นๆนะน้อง มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้
ฉันไม่อยากอยู่แล้ว
เอาเดี๋ยว อุ๊ยอย่างนี้ก็ต้องมาล็อก หยุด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 นั่งลงนั่งลง ถ้าขืนโวยวายแบบเนี้ยนะ พี่จะต้องล็อกน้องเลย หยุด
ปล่อยหนูนะ
อีนี่ บอกให้หยุด หยุดหยุด
ปล่อย
หยุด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 สงบสติโอ๊ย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  อีนี่นี่ตัวนี้ดิ้นชิบหายเลย มีอะไร โอ๊ย พูดมา เกิดอะไรกับชีวิตฮะ ทำคนอื่นเขาวุ่นวายไปหมดเห็นไหมเนี่ยชาวบ้านเขานั่งมองอยู่ตรงนั้นน่ะ เล่ามาชีวิตมันเป็นยังไง
ก็หนูอะทะเลาะกับแฟน หางานทำก็ไม่ได้
จะไม่ได้ไงฮะหน้าตาก็ดิบดี คนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ จะมาทิ้งอะไรกับผู้ชายคนเดียวฮะ เล่ามา
หนูอะท้อแท้กับชีวิตมากเลย มีแฟนก็เลิกกับแฟน งานก็ไม่ดี หางานทำก็ไม่ได้ เงินก็ไม่มี
โอ้ยแล้วบ้านน้องอยู่แถวไหนแล้วเนี่ยฮะ
บ้านหนูอยู่ที่นี่แหละค่ะ
แถวไหนไกลจากที่นี่ไหมเดี๋ยวพี่จะไปส่ง
ได้ค่ะ
อ้าว แล้วเดี๋ยวจะให้ กรมคุ้มครองเยาวชนเขาไปหางานให้เอาไหม
ได้ค่ะ
โอ้ย ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะดูสิ โอ้โห น้ำก็ต้องใหญ่ต้องกว้างถ้าตกลงไปเป็นอะไรมาจะทำยังไงพ่อแม่มีไหมเนี่ย
มีค่ะ แต่ว่าหนูทะเลาะกันที่บ้าน หนูเลยไม่อยากจะเข้าบ้านสักเท่าไหร่
เอา เป็นเด็กมีปัญหาอีกแล้วเรียนจบหรือยัง
หนูไม่รู้ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
แล้วเรียนจบหรือยัง
จบแล้วค่ะ จบแล้วก็หางานทำไม่ได้อยู่ดี
แล้วอาศัยอยู่กับแฟนสองคนเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มันไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้ค่ะเราทะเลาะกันเราไม่ได้คุยกันเลย
เขาก็หนีไปเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย ตายห่าแล้วชีวิต วุ่นวายกันไปไปลุกลุกลุก น้องเอ้ย เดินขึ้นไป เอ้ย โอ้ย ไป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 เดิน
พาหนูไปไหนคะ
ไปขึ้นรถตำรวจอยู่ตรงนู้นไปเดิน
หนูไม่ไปไม่ได้หรอ หนูไม่ไปได้ไหมคะ
ไปเดิน